บ่าวกลจะเล่นหยังไง
มันแม่น
บ่าวกลเล่นหยังไง
แม่นแม่นแม่น
มันคือ
หมอมันแตกกันเนาะ
บีบเอาคุณบีบเอาเลย
ไปนี่เป็นคนปั่น
กับมันกินเฟือง
มันมีแต่น้ำเพื่องเนาะบ่มีน้ำ
มันมีอ่ะ
เอาเบียร์แล้วใส่ก่อนลูก
แนวนั้นแหละ
เบียร์ใส่เจียวก่อน
ยาวมีพอดีเนาะ
ซ้ำอยู่ปากซอย
กินกับบ่มา
ปากซองไปบึ้ง
มาเดียวนี่นะอู้สุดยอด
อะไรกันนะหมูเอาทีมซะ
นี่นี่
มันกินไปกับพี่
ก็นั่นแหละ
จังได๋
โอ้มือดีๆเกิดไปมาลาย
เจ็บที่นะ
นี่เที่ยว
เออมันก็เหมาะสมมาแหละครับเจ้า
ตัวใน3,000ถือมันไม่บีบเอาตัวนี้
เออจังหน่อย
ตัวใน3,000
เก่านะ
ผมมีรสชาติหยังที่น่ะ
ปันพูดพี่น้อง
ลองมันก็ไป
ผมเป็น
บ่กล้าทายไก่
มาข่อยสิมามาจะมาเฮ็ดตัวนี้
ลองมันนั่นแซ่บแซ่บเลยปี
เอามาสู้ก่อน
ซอยแม่กับหาเคียงมาด้วย
มันมีแจ่วซอยจะได้
เนี่ยแจ่
เนี่ยแจ่ว
นี่เอาสิใส่เลย
แม่แบมเออ
เอาเรียกแน่เลย
เนี่ยติดมาเนี่ย
เอาคือบ่เอาลูกตัว
ยังบ่ทันได้ยากพี่น้องบ่ทันได้ยากตอนนี้
มาแล้ว
เออตอนนี้ว่าทันได้ยาก
ไม่ยากว่าเลย
โอ้ยฮะ
บุญนาในมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ไอ้แจ่วนะก่อน
มางานบาวดอนมากินให้เราบันเบิดเนี่ย
เออเขาก่อนน้ำเล่านะเออมาเล่าไม่ยากไม่ยาก
เงินดอนบาวล่านี่บ่มียากนะ
ไม่ยาก
นี่
มาปั้นนี่มาไปเสียนะ
เราเป็นขั้นรถผลซื้อมาน่ะ
ยังจะปาดจะก็มัดมา
ปั้นนี่ก็เสีย
ปาดแล้วก็มัด
เอาถือเมื่ออะไรถือเมื่อมันเป็นจอกเรา
ถอดนั่นอันถอดแน่เกิดมัน
เออ
โอ้ย
เล่นไส้บาบานี่
เดียวนี่เดี๋ยวมักเดียวมักเรา
ฮะสักก่อนเล่นไส้บาบานี่
สบายดีเด้อพี่น้องมาดินบุญบ้าน
แกงปึ้งเนาะไว้พวกเขาเหรอ
มาหัวเขาเลยหัว
กำลังคั่วงัวพี่น้อง
ไอ้ก้าม
แมงกะพรุนพุทธ
มีด
คนละนึงแต่ว่าบักเทิกดำเจ้าน่ะบักเก้าน่ะ
ผมเห็น
บ่มันคือกันเนาะ
โอ้ยขอคลายแล้วถึงหลับ
นั่นแหละมันคือกัน
จับบ่ตัวเขาเลยจับซอยบ่ได้บ่
จักพูดนี่
แปด
แปด
เดี๋ยว
ยังเฮ้ย
งัวจักล้าน
หมูปีกอีสิมันสิสุก
8 ล้าน คนละล้าน คนละ2,000 ก็เอา
อาจารย์เพิ่นเอาเดียวสองสาม
โอ้ เงื่อนบ่าวสกลแขกหลาย
เอามีดนะเฮ็ดอันนั้นแน่
นี่ให้มันแม่
รวดเดียวยังคือ
โอ้มีหลายอย่างเลยมีหลายอย่าง
กระสอบไปดิวะ
ร้อน
โอ้ ไก่บ่รอดเถอะ
พาขึ้นไป
โล่งเลย
ที่ไก่หน่อย
ต่างประเทศเขาย่าง ย่างใหญ่ๆ ก็จะได้กูเอบาร่าว่าสิ
เอบาร่าไปใส่
บ่มาเอาจักเทื่อ
ทำไมกูนะ
กูให้คู่ละ 30 กูเลี้ยงจนใหญ่ มันวิตายหมดอะ กูยังอยู่ไปเอาอยู่ เอาไว้ เอาไว้
มันไปใส่ละเอียด
กูให้เด้อกูอะ
เอามาพี่ กูที่
เอา เอาครับ เอา เอา
เนี่ยมันจะได้กำใหม่ มันบ่เปิดจักเทื่ออีกแล้ว เจ้าของไปจังได๋ก็บ่เปิด
บ่าวสุกอิ่มข้าวแล้วติ เฮ้ย บ่าวสุกอิ่มข้าวแล้วติ
กินแล้ว
ทำไมหน้าดำหน้ากัน ถ้าดำหน้า ถ้าเกี่ยวกับ
สำยาผลข้ามเฮือแกงทุก
ทุกเลยทุก
ป้ายมันติดที่ก็บอกพ่อตลอด 24 ชั่วโมง
บ่
กูไปดึงป้ายออก กูไปสิโยนลงน้ำ ดึงออกแกก็บอก ตอนนี้ยิ่ง มันยิ่งป้ายทีมเลย เฮือคนเต็มไปซื่อนี่ ก็สตั๊กต่ำๆ ไปเถอะ
ใหญ่กว่า ซอยเบิ่งนี่
แม่พี่ต่อ ลองแม่ จะคำหนึ่ง โอ้ย จะเป็น
โอ้ พี่ต่อเว้ย
แซ่บคือยังหวานจุด
ให้เพิ่นกินโลด
พี่ต่อบ่กินนะ
ก็หวานเนาะ
กิน กิน กิน
หวานจั่วๆ จั่ว
เอาว่าซอยสิวะ สิวะ สิวะ
สุกจะข้ามสุก
แต่เช้ากินดิบแล้ว
ไปสิวะ
เขาก็ได้บ่ได้กิน
ก็
มันไม่ได้ถูกเลย
คือกินปลาแซลมอนอยู่ซั่น
นั่นแบบอาหารไฮโซนะ
โอ้
เอาตะขาง เอาตะขางลง
เอาหัวงัวมาใส่กล่อง
สูตรโรงแรมหมดแล้ว
ถ่ายมาเขาเลยมื้อนี้นะ
คือว่ามีแค่ไม่สูตรนะ
ประกาศได้
ถ่ายไกลๆ เอา มันจังบ่ติด
เหลือง
แบบว่ามีสูตรเช็คสูตรยังไง เอาเคียงออกเนาะ เดี๋ยวเพิ่นอันนี้ก็เลย
เอาฝามา
จักพูดนี่
เอาแปด แปด
แปดพูด
ไปค้ำจะได้ตัวนี้ไง
แปดพูด 8 ล้าน
พูดละล้านบ่
เฮ้ย กดเอาให้เห็นเนี่ย
เนื้อสไลด์โป๊เคียงเพิ่น
อืม
เออ มันก็จะ
สกลี โอ้
ตายแล้ว
ทานนอนทานน้ำมาก่อน มาดอนเอ้ย เขียด
โอ้ ทำไมอยู่มาจักตอนน่ะ
ถ่ายไกลๆ ได้ครับพี่น้อง ถ่ายไกลๆ
เพราะเราเห็นผู้สาวขี่รถไกลบาง
อะไร
หัวหันไปยังมาตัวนี้วะ
โอ้ แม่นว่า
เอา เอาครับ เอา ผมบ่อยากกินครับ มันกินไส้นี่มันเมาครับ
มีเรื่องได้นี่
เอา เอา โอ้ แก่ข้าวเนาะ แต่ได้กินกะ โอ้ สุดยอดแล้ว
ดีสัตว์ป่าสุดยอดได้นี่
เออ พี่น้อง อันนี้เป็นตกพูดเนาะ ตกพูด พูดละล้าน แปดพูด 8 ล้านนะครับ ประมาณ 12,600 เกือบ 700 นะครับ ถ้าเรท 630 เนาะ 630 กีบต่อ 1 บาทนะครับ ตอนนี้กำลังตกพูดอยู่ครับ แปดพูดเนาะ บ่าวดอนเอาพูดหนึ่งกะ 1 ล้านนะครับ ประมาณ 1,700 1,800 นะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิกลับมาเฮ็ดข้าวปุ้นครับพี่น้อง เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเนาะ เดี๋ยวถ้าบ่าวดอน เมือพร้อมบ่าวดอนจักหน่อยก็แล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมง เหลือ 5 นาที 5 โมงครับ เขาเจ้ากำลังตกพูดอยู่เนาะ เอา อ้าย โดย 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 เดี๋ยวข้อยสิเอาลำโพงมาส่ง สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากไปคั่วงัวมาเนาะ เฮาก็สิมาเฮ็ดน้ำยาซอยแม่น้ำขิงเนาะ หม้อหนึ่ง เฮ็ดหม้อหนึ่งเนาะ แม่น้ำขิงเฮ็ดแล้วหม้อหนึ่ง เฮาสิเฮ็ดน้ำยาไก่พี่น้อง น้ำยาไก่สูตรไทยเนาะ <coughs> สิ่งที่ต่างกันสูตรไทยกับสูตรลาวก็คือ อันนี้พี่น้อง
กระชาย
กระชาย เฮาตำมาแล้วเนาะ แล้วก็เครื่องแกงพี่น้อง เครื่องแกงนี่เฮาก็ตำมาแล้ว เฮาตำใส่หัวผักเทียมเพิ่ม แล้วก็ตำใส่กระชายเพิ่มเนาะ เป็นเครื่องแกงสำหรับเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นโดยเฉพาะนะครับ บาดนี้เฮาสิมาผัดไอ้หยังก่อนล่ะ ไอ้ไก่ครับ ให้มันแตกมันเนาะ ให้เคี่ยวกะทิให้มันแตกมัน ใส่กะทิ 2 ลิตรนะครับ อีกลิตรหนึ่งเฮาสิใส่หม้อพุ้นเนาะ ตอนห้อยอันนั้นสิแล้วพุ้นล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิ <laughs> เฮ้ย ใส่เนาะบาด
มีข้าวปุ้นอยากกินเผอนี่เด้
นี่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิคั่วกะทิให้มันแตกมันก่อน จั่งสิเอาพริกแกง นี่ครับ พริกแกงเฮา เฮาตำ เฮาซื้อมาแล้วเฮามาตำกระเทียม แล้วก็ใส่กะปิเพิ่ม แล้วก็ใส่กระชายเพิ่มความหอมอีกเนาะ อันนี้เป็นไก่นะครับ อกไก่ อกไก่เฮาเอามาต้มแล้วก็มาตำเนาะ ผู้สิบดก็ได้นะครับพี่น้อง แต่ว่าบดน่ะมันมุ่นโพด มันสิคือจั่งละลายไปกับน้ำ อันนี้แบบตำเฮาก็สิแบบได้เคี่ยวแหน่จักหน่อยอะนะ
ມີຍາດຝັ່ງໄທມາພ້ອມນະ.
ຜູ້ໃດ?
ດຽວ ຮະ ຍາດເຂົາຝັ່ງໄທຫັ້ນນະ ດຽວຊິເອົາສູດຢາໂຕນີ້ໃຫ້ເພິ່ນຊີມ <laughs> ດຽວຊິວ່າຄົນໄທເຮັດຄືກັນ <laughs> ມື້ອື່ນເພິ່ນວ່າ
ຊິໄດ້ເຮັດອອກງານເດ້ພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ເຮັດອອກງານບ້ານນາໃນ. ເຄີຍເຮັດແຕ່ຢູ່ບ້ານຕັງຫຼາງເນາະ ປີສອງປີທີ່ແລ້ວບໍ່ວະ ບຸນບ້ານຕັງຫຼາງ ປີ ແມ່ນ 2 ปีแล้ว เดี๋ยวเฮาสิเคี่ยวกะทิให้มันแตกมันก่อนพี่น้อง แตกมันก็หมายความว่าแบบมันบกลงคักๆ พุ้นเนาะ แบบว่ามันก็สิเป็นน้ำหนาขึ้นมาเอง เฮาบ่ต้องคั่วน้ำหนานะ ของคนลาวเพิ่นคั่วน้ำหนาต่างหากเนาะ
แม่น
เคยเห็นแม่สายปานเพิ่นเฮ็ด แล้วอันนี้เฮาใส่พริกแกง อันนี้มันแตกมันแล้วเฮาใส่พริกแกงไปคั่ว มันก็ขึ้นมันเองมัน เวลาเฮาเอาไปลอยใส่น้ำแกงนะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวถ้ามันแตกมันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเอาพริกแกงลงคั่ว แล้วก็ไก่ลงคั่วครับ เดี๋ยวถ่าก่อนครับจักหน่อย พี่น้อง ไอ้กะทิเฮาอันนี้แล้วเนาะ แตกมันแล้วพี่น้อง นี่สังเกตว่ามันเริ่มอันนี้แล้ว เฮาสิใส่เครื่องแกงลงไปเนาะครับ ทีนี้ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิคั่วนะครับ แล้วก็จักหน่อยเดี๋ยวเฮาสิใส่ไก่เนาะ เดี๋ยวเฮาละลายก่อนนะครับ เบิ่งเครื่องพี่น้อง อีหลี อันนี้น้ำเยื่อที่เฮาสิคั่วแล้วเนาะ ถ้าหม้อเดือดครับพี่น้อง สิเอาของลงเนาะ สิเอาน้ำเยื่อที่เฮาผัดไว้น่ะลงครับ มาพี่น้อง หม้อกำลังสิเดือด สิใส่น้ำหนาที่เฮา ไอ้เยื่อนะครับ ที่เฮาคั่วเนาะ เป็นไก่กับกะทิกับเครื่องแกงเนาะ ที่เฮาคั่วแล้วนะครับ สิใส่ลงในหม้อต้มน้ำซุป เฮาต้มน้ำซุปไก่ น้ำต้มไก่ล่ะพี่น้อง นี่ที่เฮาคั่วไว้ มันก็สิมันลอยเองมันนะครับที่ในหม้อ เดี๋ยวเฮาก็สิใส่กะทิอีกขวดหนึ่งครับ กะทิ 2 กิโล
น้ำยากะทิ
และกะทิ 2 ลิตรครับ น้ำยากะทิไก่เด้อพี่น้อง เป็นสูตรคนไทยเนาะ คนไทย สูตรคนไทยกับคนลาวสิแตกต่างกันโดยอันนี้นะครับ ขิงกระชาย เอ้ย กระชาย
กระชายเนาะ
คือเป็นตาข้นแท้ล่ะแม่น้ำขิงเอ้ย เครื่องอีก เบิ่งในหม้อนี่ แม่แฟปาน เห็นบ่
แฟลช แฟลช
เดี๋ยวดับก่อนก็ได้ เดี๋ยวเปิดไฟ
โอ้ โทรศัพท์
นี่พี่น้อง ข้นเป็นข้น
โทรศัพท์ตกว่าง แซ่บ
แซ่บ แซ่บ แซ่บบ่ออกบาด เครื่องเบิ่ง เครื่องเฮาจัดเต็มแฮงพี่น้อง เครื่องอยู่ทางหลังข่อยแล้วเนี่ย สายป่าน
ใช่ นี่บ่
เออ โอ้ เบิดเลยเนี่ย
ป้า พี่น้อง ตีนไก่ ลูกชิ้นปลา
ไปเฮ็ดออกงานกันนะ
แล้วก็ก้อนเลือด ป้า ตัวนี้เด้อ ข้อยมัก <laughs> มักตัวก้อนเลือด
มันจังเย็น
เขาว่าเขาสิเอาพัดลมมาอยู่ ข่อยลืมเอาขึ้นรถ พัดลมอยู่เฮือนข่อยหลายอัน
อันนั้นเป็นตาเย็นในเทิงเฮือนค่ะ อยู่ลุ่มนี่แหละมันสิเอา
แม่น
มันสินอนบ่หลับ
เอาอีหลี เบิ่งฝ้าเนาะ นี่พี่น้อง ข้นๆ เลย บาดอันนี้แล้วเฮาก็จังสิใส่กะทิอีกเนาะพี่น้อง ตอนมันเดือดพล่านนะครับ มันเดือดพล่านก็คือหม้อมันเดือดแห้งๆ นะครับ เฮาสิใส่ตีนไก่ลงไปต้มเนาะ เพราะว่าตีนไก่มัน เฮาต้มบ่ทันได้เปื่อยแห้งนะครับ
พี่ต่อมาจัดอาหารให้อีกแล้วพี่น้อง ขอบคุณพี่ต่อหลายๆ เนาะ ปีใดก็มา
หลายแท้
เป็นหยัง ตีนไก่หลายโพด บ่หลายนะ
เลือดอีกแล้ว
อ๋อ ว้า พี่น้อง ปุ๊บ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 
พ่อว่าแม่น้ำขิง
ไก่
เดี๋ยวลูกชิ้น
ได้อยู่
เดี๋ยวมันเดือด เฮาจังสิมาใส่กะทิอีกกล่องหนึ่งนะครับ เพิ่มความมัน นี่น้ำหนามันลอยเลยเด้ เห็นนะ แม่สายป่าน พอข่อยเคี่ยวกะทิให้มันแตกมัน
โอ้
บ่ต้องเฮ็ดน้ำหนา
บ่
เออ โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งตอนแล้วพี่น้อง ปิดก่อน พี่น้อง แล้วแล้วเนาะ น้ำยาเฮา มันหม้อมันบ่ฟดลวงนะพี่น้อง แล้วก็สิค้างไว้ ก็ตักไปกินแล้วเนาะ สองสามหม้อนะพี่น้อง แต่ว่าผมว่าตีนไก่มันบ่ทันได้เปื่อยปานใด เดี๋ยวสิตักซิมกันครับ ว่ามันสิแซ่บบ่นะครับ จั่งมื้ออื่นก็จั่งสิไปเบิ่งว่าเขาเจ้าสิแซ่บบ่นะครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวก่อนอื่น เสียงฟดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่าย สิซิมให้เบิ่งครับ สิปิดคลิปนำเนาะ เลือดเต็ม เลือดแบบ ข้นแฮงพี่น้อง เดี๋ยวสิหาฝาหม้อมาปิดกันครับ มาพี่น้อง เดี๋ยวมาซิมกันนะครับ ฝีมือเจ้าของเนาะ แต่ว่าก็ตักไปแล้วหลายถ้วยแล้ว ฮ้อนเนาะ นี่ครับ ซิมตามน้ำยาแล้วพี่น้อง ซิมแล้วเอาลงหม้อบ่ได้เด้เนี่ย มันสิบูด น้ำยาไก่นะพี่น้อง ใส่กระชาย ตอนนี้เป็นเวลาตี 2 เนาะ กำลังสิอาบน้ำ ถ้าหม้อมันเดือดเนาะพี่น้อง ก็เลยว่าโอเคนอนดึก ถ้าบ่เดือดมันเป็นกะทิ ยามนี้ยามฮ้อนนะพี่น้อง มันสิบูดง่าย มันต้องให้มันฟดแบบฟดแฮงๆ นะ เขานอนเบิดอะ ใส่กะปิลงในเครื่องตำเนาะ บ่เน้นปลาแดกปานใดสูตรนี้ครับ ตีนไก่เปื่อยแฮง ครับ ผมมักกินเลือด เลือดซื้อมาแต่แมคโครอุบลพี่น้อง มานั่งซิมน้ำยาข้าวปุ้นเจ้าของตอนตี 2 แซ่บครับ เลือดเป็นเลือดหมูนะครับพี่น้อง เลือดก้อน เอาล่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้เนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมสิขอตัวอาบน้ำนอนก่อนเนาะ นี่ก็เป็นเวลาตี 2 กว่าแล้ว ทันได้อาบน้ำอยู่ครับ ก็เฮ็ดหยังแล้วเนาะ สิเอาฝาชีครอบหม้อนี่ไว้ สิปลงเนาะ เหลืออีกตี 3 ตี 4 ตี 5 3-4 ชั่วโมง บ่บูดดอกครับ เพราะว่าเฮามันฟดแล้วเนาะครับ เคล็ดลับที่แบบว่าบ่ให้น้ำข้าวปุ้นบูด เฮ็ดค้างคืนไว้เนาะ ก็คือปล่อยให้กะทิน้ำยานะครับ ใส่โรยกะทิเที่ยวสุดท้ายอะ <coughs> ให้มันฟดนะครับ ให้มันฟดแบบลวงๆ นะ เดือดพล่านนะครับ ประมาณ 10 นาทีนะครับ มันก็สิบ่บูดเนาะพี่น้อง ถึงยามร้อนปานใดมันก็บ่บูดนะครับ เพราะสูตรนี้ผมเคยเฮ็ดมาแล้วนะครับ ถ้าแบบว่าฟดน้อยๆ แล้วก็ปลงโลดน่ะ บูดจั่งใดก็บูดครับ เพราะว่าของมันสุกบ่ แบบว่าจุดเดือดบ่ถึงนะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งคลิปหน้าเนาะ เกี่ยวกับรีแอคคนลาวที่เพิ่นได้กินข้าวปุ้นน้ำยาสูตรไทยเนาะ ที่ใส่กระชายเนาะ ความแตกต่างระหว่างน้ำยาไทยกับน้ำยาลาวก็คือกระชายอะพี่น้อง แต่อันอื่นขั้นตอนแล้วก็วัตถุดิบก็คล้ายๆ กันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย